เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ไวกว่าเดิมซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและที่สำคัญครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่หมู่ห้าครับตำบลเจ๊บิลังนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสตูลที่นี่ครับเจ้าของเขาปลูกยางครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ห้าไร่จำนวนสี่ร้อยห้าสิบต้นยางเขาอายุสิบหกปีแล้วนะครับแต่ตอนที่ยางเขาอายุ เก้าถึงสิบ ปีนะครับปัญหาลุมเล้ามากมายโรคเชื้อราต่างๆซึ่งทำให้ต้นของเขาเนี่ยเสียหายน้ำยางไม่มีเจ้าของนี่เครียดสวดมนต์แล้วสวดมนต์อีกไปปรึกษาใครใครเขาก็บอกว่าตัดเถอะโค่นเถอะทางการยางแห่งประเทศไทยก็บอกว่าวิธีง่ายๆใช้กำมะถันไปลาดไปลดมันเดี๋ยวมันก็จะทำให้โรคหายแต่เธอบอกว่าเธอปลูกบ้านอยู่ในนี้เธออยู่ในสวนยางแห่งนี้ถ้าทำอย่างนั้นเธอแพ้สารพิษจากเคมีแน่นอนที่สำคัญครับพอเธอใช้สามเกลอนวัตกรรมใหม่โอ้โหน้ำยางของเธอเปอร์เซ็นต์ยางของเธอครับจาก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ก่อนหน้านั้นพอใช้แล้วครับเข้ามา สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวไม่ธรรมดาและที่สำคัญครับในสวนยางของเธอนี่เธอบอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยนะครับต่อไร่เก็บน้ำยางน้ำหนักนะครับ เมื่อก่อนเก็บได้สิบสามกิโลกรัมต่อไร่ปัจจุบันนี้ขึ้นไปถึงสิบเจ็ดกิโลกรัมต่อไร่และเธอบอกว่าสุขใจเหลือเกินอยู่กับอินทรีย์ที่ใช้กับต้นยางของเธอเธออยู่ที่นี่บ้านเธออยู่ที่นี่มีความสุขกับการทำยางอยู่ที่นี่เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนยางและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนยางแห่งนี้แนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพ็ญจันทร์ถิ่นแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ
โอ้โหพี่น้อยผมขออนุญาตเรียกพี่น้อยนะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนหฤทัยค่ะ วันนี้ก็ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์คู่หูไคโตซานสูตรใหม่นะคะ ให้กับสวนยางแห่งนี้ ปัญหาแรกๆที่เข้ามาก็คือยางมีปัญหายางติดยาก หน้ายางเป็นราเส้นดำนะคะ ที่คือปัญหาของสวนยางที่แก้ไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาแนะนำจนวันนี้ก็ได้ให้แกใช้ทั้งสามตัวผลิตภัณฑ์เป็นสามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ของเราเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ผมขอถามพี่น้อยหน่อย
ค่ะ
พี่น้อยครับทำไมเราถึงเลือกที่จะปลูกยางครับ
อันนี้คือพ่อแม่พาปลูกยางมาเราก็เลยสืบต่อพ่อแม่มาค่ะ
เรามีความรู้ด้านนี้เลย
ค่ะ
พี่น้อยมาตรงนี้พี่น้อยมีทั้งหมดกี่ไร่ครับช่วยบอกอีกทีนะครับ
มีทั้งหมดห้าไร่ค่ะ
มีต้นยางอายุกี่ปีครับ
ต้นยางนี้อายุสิบหกปีค่ะ
จำนวนกี่สักต้นกันครับเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบต้นนี่ถึงไหม
สี่ร้อยห้าสิบต้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
นับด้วยสายตานะ
ค่ะ
พี่น้อยเนี่ยปลูกยางมามันเริ่มให้น้ำยางตั้งแต่เมื่อไหร่ต้นยางเนี่ยครับ
เราเริ่มเปิดกรีดอายุแปดปีค่ะ
แปดปี
ค่ะ
มันถือว่านานมากกว่าเราจะได้กำไรจากเขาเนี่ย
นานค่ะนาน
เหนื่อยไหมตอนนั้นไปทำอะไรอยู่
เหนื่อยเหนื่อยค่ะตอนนั้นเราก็ไปกรีดยางของแม่ค่ะ
เรียกว่ามีสวนของแม่
ค่ะมีส่วนของแม่
เป็นทุนสำหรับหล่อเลี้ยงชีวิตเราไป
ค่ะสำหรับ
แล้วเราก็มาทำที่นี่อีกที่หนึ่งตอนที่มันมีปัญหาว่าอยู่ตรงไหนไม่ได้ร้อนรุ่มกลุ้มใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันช่วงไหนยังไงเล่าให้ผมโดยละเอียดนะครับ
ช่วงเดือนตุลาคมถึงกันยาตุลาเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่ฤดูฝนจะตกหนักในจังหวัดสตูลนี่ค่ะก็จะเกิดปัญหาโรคเชื้อราที่ใบยางคือจะเป็นเชื้อราที่มีจุดกลมที่ใบยางแล้วก็ตรงหน้ายางที่เรากรีดนี่เส้นยางจะมีราขึ้นดำเลยค่ะทีนี้มันก็จะร่วงเพราะว่าแปลงอื่นเขาไม่เป็นแต่แปลงของเรานี่จะร่วง
ใบร่วง
ค่ะใบร่วงทั้งแปลงเลยอาจารย์มองคือตื่นเช้ามาเรามองแล้วเราจะมีความรู้สึกว่ามันเครียดเราจะเอาอะไรมาแก้เพราะว่าเรานั้นเป็นคนที่ใช้อินทรีย์โดยนี่เราจะไม่ใช้เคมีค่ะเราก็เลยเครียดกันนี้ก็มองหาว่าเราจะทำยังไงดีค่ะอาจารย์
เครียดตอนนั้นเราแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนครับ
ไม่มีวิธีแก้เลยก็นั่งคุยกันสองคนสามีว่าเนี่ยเราจะไปหาอันที่มันเป็นอินทรีย์นี่ค่ะค้นหาไอ้ที่ว่ามันเป็นอินทรีย์ที่ดีต่อเราเพราะเราบ้านปลูกอยู่ในสวนยางนะคะ
และไปปรึกษาการยางเขาว่าไงบ้าง
ไปปรึกษาการยางการยางเขาก็แนะนำว่ามันมีอยู่ทางเดียวก็คือต้องใช้กำมะถันนะคะทีนี้เราแพ้เคมีแค่กลิ่นกำมะถันเราก็ปฏิเสธว่าไม่เอาเพราะว่าเราอยู่ในสวนยางทุกวันใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในสวนยาง
กำมะถันนี่เขาเอามาทำยังไงถึงแก้โรคเชื้อราได้
กำมะถันนี้เขาจะเอามาโรยทางดินค่ะอาจารย์เขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันจะมีผลกระทบต่อเจ้าของสวนเพราะว่าเขาเป็นเคมีค่ะ
อ๋อ อ๋อตอนนั้นพอเรารู้สึกว่า มีปัญหามาตลอดก็ยังกรีดยางก็ไม่ได้ผลใช่ไหมครับ
ไม่ได้ผลค่ะ
แล้วไปค้นหายังไงถึงมาเจอสามเกลอเวอร์แพนคู่หูมหัศจรรย์นะครับ
พอดีน้อยก็เป็นเพื่อนกับน้องแอนอยู่แล้วค่ะ น้องแอนเขาก็เลยมาแนะนำว่าเขามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์เพราะว่าน้อยไม่เอาเคมีค่ะ
อ๋อ
น้องเขาก็มาแนะนำให้เราใช้แล้วเราก็เริ่มใช้ค่ะ
ตอนนั้นใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างเดียวเหรอครับ
ค่ะตอนนั้นใช้คู่หู
ไคโตซาน
ไซโตซานกับเวอร์เพน
ครับ
ค่ะเราก็มาใช้ในอัตราส่วนน้ำยี่สิบลิตรเราก็ใส่ไคโตซานนี่สี่ช้อนเล็กค่ะแล้วก็เวอร์แพนนี่สี่ช้อนเล็กแล้วเราก็ฉีดให้ทั่วลำต้นเลยค่ะยี่สิบต้นต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ
อ๋อแล้วต้นละลิตรละลิตรละลิตรเลยนะฮะ
ค่ะต้นละลิตรค่ะ
แล้ววิธีฉีดนี่มันยังไงครับ
เราฉีดรอบลำต้นเท่าที่เอื้อมมือถึงค่ะเพื่อให้ฉ่ำไปเลยค่ะอาจารย์
เราฉีดไปกี่ครั้งกี่วันกันต่อครั้งนี่นานเท่าไหร่ยังไงครับ
การฉีดนี้เราจะฉีดทุกสิบห้าวันค่ะอาจารย์นานถึงสามเดือนเราถึงจะมาเปิดกลีบค่ะตอนที่ใบยางเขาเริ่มผลิออกมาแล้วเป็นใบใหม่ฟื้นฟูใช้เจ็ดวันครั้งก่อนค่ะ
ฟื้นฟูคือสามเดือน
อ๋อตอนฟื้นฟูนั้นใช้เจ็ดวันครั้ง
สามเดือน
ใช่ค่ะ
ไปสามเดือน
ค่ะ
ค่ะไปสามเดือน
และตอนหลังเนี่ยเพื่อให้ดูแลต่อเนื่องก็สิบห้าวันครั้ง
ค่ะ
สิบห้าวัน
สามเดือนเห็นอะไรไปเปลี่ยนแปลงบ้าง
สามเดือนที่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือหนึ่งใบของเขาเนี่ยค่ะเมื่อผลิใบใหม่ออกมาใบจะมีใบใหญ่ใหญ่กว่าที่เราใช้เคมีแล้วก็สีของเขียวเข้มของเขานี่จะเข้มกว่าที่เราใช้เคมีแล้วก็เปลือกยางก็จะพองเชื้อราจะหายไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะอาจารย์แล้วก็หน้ายางนี่เปลือกนี้จะนิ่มในเมื่อเราเปิดกลีบแล้วจะไม่เหนื่อยแรงคนกรีดแล้วก็การพองตัวของต้นยางนี่สมบูรณ์แล้วน้ำยางเปอร์เซ็นต์ยางก็จะแตกต่างจากที่เราใช้เคมีเลยค่ะอาจารย์เป็นความภูมิใจที่เราว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะอาจารย์
อันนี้เรามีใบตรวจไม่มาพูดกันลอยๆไม่ได้นะ
ค่ะ
ว่าน้ำยางของเราเปอร์เซ็นต์เมื่อก่อนมันเท่าไหร่
สมัยก่อนที่เราใช้เคมีนี่น้ำยางเราเปอร์เซ็นต์นี้จะอยู่ที่สามหก สามเจ็ดค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็ปริมาณน้ำยางนี่ก็ได้วันหนึ่งก็จะอยู่ที่ไร่หนึ่งมันจะตกอยู่ที่แค่สิบ สิบไร่สิบ สิบกิโลค่ะ
สิบกิโล
ค่ะแต่พอเรามาใช้คู่หู
สิบกิโลต่อไร่
สิบกิโลก็ต่อไร่ค่ะ
ห้าไร่นี่เราก็ได้แค่ห้าสิบกิโล
ค่ะห้าสิบกิโลห้าสิบกิโลหรือหกสิบกิโลแค่นั้นค่ะ
และ หกสิบกิโลก็ประมาณนั้นพอหลังจากเราใช้นะครับคู่หูเนี่ยมาเป็นกี่กิโลต่อไร่ครับ
จากที่เราได้สิบกิโลต่อไร่นี่ทีนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นถึงสิบกว่าสิบหก สิบเจ็ดกิโลต่อไร่ค่ะอาจารย์
แปลกใจไหม
แปลกใจค่ะภูมิใจ
ภูมิใจมากนะ
ค่ะภูมิใจ
แปลกใจด้วยภูมิใจด้วยว่าเรามาถูกทางแล้วเปอร์เซ็นต์น้ำยางเขาที่เราก่อนใช้
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด พอหลังจากใช้แล้วเปอร์เซ็นต์ของยางมันเป็นยังไงบ้างครับ
พอหลังจากใช้แล้วนะเปอร์เซ็นต์ของยางมันจะเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะอาจารย์
ถ้าเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ถ้าเราไปขายให้กับที่เขารับซื้อเนี่ยเขาจะบอกว่ายังไง
เขาก็จะเพิ่มราคาของยางขึ้นค่ะจากสมมติอย่างว่าเขาซื้ออยู่ราคาเจ็ดสิบบาทเนี่ยเขาก็จะเพิ่มให้เราเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามบาทค่ะอาจารย์ก็จะ
อ๋อเหรอครับ
ก็จะเป็นราคาแตกต่าง
อ๋อนี่มันแตกต่างเลย
ค่ะเป็นราคาแตกต่าง
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าสิ่งที่จะเพิ่มเติมในส่วนของภาคการผลิตสิ่งที่จะเห็นชัดที่สุดก็คือเรื่องของราคาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะได้เหนือกว่าคนอื่นๆ
คนใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อผมก็นึกว่าทุกอย่างราคาเท่ากันหมดการกำหนดราคายางเป็นว่าขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ยาง
กับเปอร์เซ็นต์ยางค่ะเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะเปอร์เซ็นต์ยาง
อ๋อ
ยาง
แล้วก็เปอร์เซ็นต์การอบแห้งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้หมายความว่าของเราการอบแห้งก็จะเป็นยางได้สูงกว่า
สูงกว่าค่ะสูงกว่า
ใช่
อ๋ออันนี้มีใบรับรองการันตีมาเรียบร้อย
ค่ะมีค่ะ
เขาจะบอกเรื่องเงินเสร็จเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจเป็นพลังของผู้ทำสวนยางเพราะจะได้ราคาสูงขึ้นมาจากปกติทั่วไปการกรีดทำไมคนชอบไปกรีดกลางคืนครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ากลางคืนอากาศเย็นค่ะเหมาะสำหรับช่วงที่ว่าต้นยางเขาให้น้ำยางดีค่ะช่วงนั้น
อ๋อความเย็นในอากาศทำให้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้ำยางมาดี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลำต้นเป็นไงครับลำต้นของต้นยางขนาดนี้
ลำต้นของต้นยางนี่ขนาดนี้สมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์ค่ะอาจารย์
สมบูรณ์นะ
คือมันจะเป็น
แล้วก็มีคนที่เขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาจะทักเลยว่าสีของต้นยางนี่จะไม่เหมือนของยางแปลงยางข้างๆ
ฮะ
สีเขาจะดูสีมันดูแดงอย่างนี้ค่ะอาจารย์
สีมัน
แดงหรือ
อืม
ดูเหมือนชมพูเหมือนมีชีวิตอะค่ะ
สีชมพูอย่างนี้เพราะว่ามันพองมันสวยอะค่ะ
เปรียบเทียบข้างๆตัวนั้นมันจะดูหน้ามันได้ยางมันจะดำค้ำค่ะ
ค่ะใช่อย่างเราเปิดกรีดหน้ายางครั้งแรกนี่ค่ะเขาก็จะมาถามว่ายางเราออกไหมเพราะเราเปิดกรีดเพิ่งได้ห้าวันแต่ว่าเรารู้สึกว่ายางเรามันออกมันได้ถึงห้าสิบกิโลเพราะปกติถ้าอย่างเคมีนี่ สี่ห้า วันน้ำยางนี่ยังไม่เริ่มมานะแต่นี่ห้าวันนี่ของเราได้ห้าสิบกิโลแล้ว
อย่างนั้นก็หมายความว่าห้าไร่ของเราได้ห้าสิบกิโลต่อวันเนี่ยเราได้เงินเท่าไหร่เข้าบ้านของเราเนี่ยครับ
ถ้าเปรียบเทียบยางช่วงนี้ยางราคาโลหกสิบเอ็ดบาทนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของเรามันดีไงอาจารย์
ครับ ครับ
มันก็จะตกอยู่ที่พันหนึ่งร้อยหรือพันสองนี่ค่ะ
ก็มีเงินเข้าบ้านทุกวัน
ค่ะ
ถ้าราคายางสูงขึ้นมาล่ะครับ
ถ้าราคายางสูงถึงแปดสิบบาทนี้วันหนึ่งนี้เฉพาะห้าไร่นี้อาจารย์จะตกอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทค่ะ
โอ้โหพี่น้องครับนี่ก็คือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยนะครับมันก็ช่วยเพิ่มเรื่องของรายได้เข้าบ้านเราด้วย
ค่ะ
ก็มีความสุขนะครับที่ทำให้เราเกิดมีความยั่งยืนเพราะว่าไม่ใช่เคมีด้วยหญิงเกษตรเราใช้ยังไงครับตอนที่นี่
ค่ะ ค่ะ หญิงเกษตรที่นี่ใช้ต้นละหนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโล
ค่ะ
กี่วันครั้งครับ
มันจะมีช่วงปลายฝนต้นฝนกับปลายฝนกับเดือนพฤษภา
ครับ
แล้วก็เดือนพฤศจิกายน
ครับ
ค่ะ
ในการดูดูแลบำรุงถูกไหมครับ
ค่ะดูแลบำรุงทางดิน
อดีตเราใช้เคมีเนี่ยกับปัจจุบันเราใช้อินทรีย์จากสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยแตกต่างกันไหมครับเรื่องต้นทุน
ค่ะ ต้นทุนหญิงเกษตรถูกกว่าเคมีค่ะอาจารย์ถ้าเคมีนี่กระสอบหนึ่งมันก็ตกถ้าเป็นช่วงนี้มันตกอยู่กระสอบละแปดเก้าร้อยค่ะแต่ถ้าเป็นหญิงเกษตรนี่ของเราใส่ต้นละกิโลก็จริงแต่ว่าต้นทุนของเรามันต่ำแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของดินมันก็จะต่างกันเพราะว่าดินของเรานี่พอเรามาใช้อินทรีย์เนี่ยจะมีไส้เดือนแล้วก็พวกเห็ดโคนมันก็จะเกิดให้เราได้กิน ค่ะมันจะดีมากเลยค่ะ
เออเห็ดโคนนี่เขาต้องไม่มีเคมีนะเขาถึงขึ้นนะ
ค่ะไม่มีเคมีเขาถึงจะขึ้น
เขาอยู่ธรรมชาติเหมือนป่าธรรมชาติของเขาความร่มเย็นอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าอยู่ในสวนแห่งนี้นะครับนอกจากความร่มเย็นแล้วยังมีอาหารธัญพืชอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายให้กับเกษตรกรเป็นความสุขแบบที่เรียกว่าอยู่ในนี้มีรายได้เพิ่มพูน
ค่ะ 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 ค่ะ
ตามที่เรียกว่าตามกำลังของเราถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้ามีวิธีการแบบนี้มีต้นทุนแบบนี้
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้อยากจะบอกเขาอย่างไรครับเรียนเชิญพี่น้อยครับ
ก็อยากให้พี่น้องชาวสวนยางนะคะเปิดใจใช้ค่ะว่ารับประกันว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราใช้ได้ดีจริง หนึ่งละเปอร์เซ็นต์ยางสูงขึ้น สองการเปิดกลีบเราก็ไม่ไม่เมื่อยเพราะว่าเปลือกยางมันนิ่มค่ะแล้วก็แน่นอนต้นทุนเราลดลงและอีกอย่างดินดีค่ะคุณภาพชีวิตของเราก็ดีขึ้นเพราะเราอยู่กับอินทรีย์ค่ะอาจารย์การันตีแน่นอนเลยค่ะอาจารย์
โอ้โห โอ้โหนั่นคือพลังใจ
ค่ะ
ที่สำคัญที่ไม่ต้องกล่าวสรุปเพราะเธอสรุปความสุขของเธอนั้นเป็นเครื่องหมายยืนยันการันตีครับที่สำคัญที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องนักการเกษตรที่ปลูกยางครับ
ก็อยากจะฝากชาวสวนยางนะคะว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรานะคะช่วยลดต้นทุนแล้วก็ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นออร์แกนิกไร้ไร้สารพิษในสวนได้ค่ะตัวนี้
สุดยอดจริงๆครับนี่คือพลังใจสำคัญของความยั่งยืนทางการเกษตรพี่น้องนักการเกษตรครับเราจะติดตามความยั่งยืนอย่างนี้ตลอดไปแต่อย่าลืมนะครับหลายครั้งที่เรามีของดีมักมีผู้เลียนแบบที่สำคัญอย่าเลียนแบบเลยครับเพราะเกษตรกรคือผู้รับกรรมถ้าท่านไม่เลียนแบบไม่ทำอย่างนี้ก็หมายความว่าเกษตรกรไทยมีความยั่งยืนทั้งสุขภาพทั้งพลังการเงินที่เข้ามาขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับการทำการเกษตรกับสามเกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่วันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืน